สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนการเขียนข้อความลงบนภาพนิ่งนะคะ โดยใช้โปรแกรม Microsoft PowerPoint นะคะ ค่ะอันดับแรกเราก็เปิดโปรแกรม Microsoft PowerPoint ขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นให้เราคลิกไปที่ หน้าแรกนะคะ แถบเครื่องมือหน้าแรกแล้วก็คลิกไปที่ สร้าง เราก็จะเห็นสร้างภาพนิ่งนะคะ ค่ะเมื่อเราได้ภาพนิ่งขึ้นมาแล้วหนึ่งภาพนะคะ ให้เราคลิกเพื่อเพิ่มชื่อเรื่องค่ะ
ค่ะเมื่อเราได้ชื่อเรื่อง อันดับแรกนะคะและอันดับ2เราจะเพิ่มชื่อเรื่องรองไหมคะ ถ้าเกิดเราไม่ต้องการนะคะ ก็ให้คลิกเข้าไปนะคะแล้วทำลูกศรให้เป็นลูกศรสี่หัวนะคะแล้วคลิกแล้วก็ delete ทิ้งไปเลยนะคะ ค่ะ ถ้าหากเราต้องการ เพิ่มข้อความลงในภาพนิ่งอีก สไลด์หนึ่งนะคะ ให้คลิกสร้างภาพนิ่งขึ้นมานะคะ อันนี้ นะคะก็จะมี เพิ่มชื่อเรื่องแล้วก็มีหัวข้อนะคะ หรือเนื้อหาที่เราต้องการใส่นะคะลองคลิกดู ค่ะ แล้วก็เราก็พิมพ์ข้อความใส่ไปได้เลยนะคะ ค่ะเราได้ชื่อเรื่องแล้วนะคะ เราก็คลิกเพิ่มข้อความ นอกจากหน้านี้นะคะเราจะเพิ่มข้อความแล้วเรายังสามารถ มันจะมีรูปให้เราเห็นอยู่ 6 รูปนะคะ เราสามารถแทรกตาราง หรือว่าแทรกแผนภูมินะคะ หรือว่าเราจะแทรกกราฟิก หรือแทรกรูปภาพ จากแฟ้มนะคะ หรือแทรกรูปภาพตัดปะ หรือว่าเราจะแทรก มัลติมีเดียคลิปลงไปก็ได้นะคะ โดยคลิกไปที่ตัวของมันนะคะ แต่ละภาพนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาจะมีให้เราใส่ อันนี้เราจะมาสอนเรื่องการใส่ข้อความนะคะ ก็คลิกไปนะคะ แล้วก็จะมีจุดอันนี้ให้ ก็เราก็ใส่ไปค่ะ ใส่ข้อความไปเลยในแต่ละจุดนะคะ ค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็เราพิมพ์ไปเรื่อยๆนะคะ หากเราจะเพิ่มอีกสไลด์หนึ่ง ก็ให้ไปที่สร้างเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ นอกจากนี้นะคะ มันก็จะมีเค้าโครงให้เลือกนะคะ เราหากเราต้องการแบ่งนะคะ เหมือนกับเราต้องการพิมพ์ข้อความใส่เป็นสองฝั่งนะคะ ให้เราคลิกเนี่ยค่ะ แบ่งออกเป็นสองส่วนนี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ สมมุติเราต้องการพิมพ์ประวัติของเรานะคะ ก็ให้แบ่งออกประวัติของเราและของเพื่อนนะคะ ค่ะ นี้ก็พิมพ์ได้ค่ะ มันก็จะแบ่งออกเป็นสองฝั่งนะคะ เหมือนกับแยกข้อมูลกันนะคะ ให้เราใช้งานได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็เหมือนกันนะคะ พิมพ์เหมือนกันชื่อค่ะ อย่างนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ อีกฝั่งหนึ่งท่านเหมือนกัน แต่ว่าเป็นอาจจะเป็นที่อยู่ก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นชื่อเพื่อนก็ได้ค่ะจะเป็นเบอร์โทรของเรานะคะ ค่ะ กรอบของข้อความนะคะ เราสามารถขยับได้นะคะหากว่ามันอยู่ชิดหน้ากระดาษจนเกินไปนะให้เราขยับ เราสามารถบีบให้มันเล็กลงหรือให้มันกว้างขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะคะ เพื่อปรับความสวยงามนะคะ ค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการเขียนข้อความลงบนภาพนิ่งเลยนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้างั้นหากมันไม่ยากก็ลองหัดทำกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ